โอเคผมตอนนี้อยู่เกมเอ่อ ชื่อเกมเหรอ <laughs> Racing in Car เออก็เข้ามาในเกมก็ให้ใส่อายุนะครับผมก็ใส่ไปเลยนะ เก้าสิบเก้า ปีแล้วกันนะ ใส่ไปเลย เก้าสิบเก้า นะครับใส่ไปเลยนะฮะ แล้วจะเป็นชื่อนะผมจะใส่ไปนะครับเป็นเอ่อทำไมพิมพ์ไม่ได้วะเออใส่ไปเถอะ มั่วๆใส่ไปครับ เอาใส่ไม่ได้เหรอโอเค ก็ mod ตัวนี้เป็น mod ตัวใหม่นะที่ผมมาแจกกันนะเป็น mod เอ่อเขาเรียกว่า mod เติมฟรีนะครับ โอเคอุ้ยขอโทษทีมันตกชนชนชนรถชน โอเคเดี๋ยวจะเติมให้ดูนะนะครับกดพรีเมียมไปเลยนี่ไหม กดซื้อรถทุกคันเลยนะเนี่ยกดอยากกดแล้วก็กดอ่ะเนี่ยกดแล้วก็กดเนี่ยอยากกดแล้วก็กดอ่ะตอนเนี้ย สามารถกดแบบเติมได้หมดอ่ะนะเลเวลอะไรเดี๋ยวเลเวลเลเวลศูนย์หรือว่า infinity ป่ะ คือตอนนี้เรามีรถทุกคันนะครับแต่นี่ก็หัวใจไม่จำกัดด้วยบอกเลยว่าสุดโหดนะครับแต่เรามาซื้อรถกันดีกว่านะครับ โอเคผมจะใช้รถเอ่อตุ๊กๆไหมนี่เราสามารถใช้ตุ๊กๆได้นะครับต้องเติมพรีเมียมนะปกติอะ แต่ว่าอันนี้สามารถขับได้เลยก็จะอัปเกรด ทำมันเด้งกันนะ โอ้ยมีตัดด้วยเหรอ โอเคอันนี้มีโพลิปสามารถซื้อด้วยโดดาเมจสามารถกดซื้อโดดาเมจได้บอกเลยว่า เรานี่โคตรโหดโคตรรวยนะครับสามารถแต่งได้ไหม แต่งควันได้ไหมเนี่ย อันเอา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 สีนี้ดีกว่ามันจะได้เข้ากับธีมรถมันแต่งล้อได้ไหมวะ แต่งไม่ได้เหรอ ไม่ได้ว่ะคนดูมันมันแบบ แต่งไม่ได้นะ ตุ๊กๆจะแต่งอะไรไม่ได้เลยนะ ค่อนข้างที่จะน่าเสียดายอยู่พอสมควรนะโอเคป่ะ เอาไปขับเล่นกันดีกว่านะครับผมสำหรับตุ๊กๆเดี๋ยวเราไปเล่นหมอออนไลน์เนาะ ออนไลน์ก็มีนะฮะสามารถเล่นได้นะครับเนี่ย นี่มีคนเล่นอยู่สองคน เซิร์ฟอะไรดีอะ เอเชียไหม เอเชียมีคนเล่นไหมวะ เอเชียมีใครเล่นเหรอ อันนี้ไม่มีเกาหลี กูเซิร์ฟเยอะจังวะ เออเราสามารถมีเซิร์ฟอินเดียคนอินเดียชอบเล่นเกมรถนะ Japan ไม่มีว่ะคนดู ส่วนใหญ่จะเป็นเซิร์ฟไอ้เมื่อกี้ มีอันเดียวอะ อเมริกาเฮ้ยเอาอันนี้ยุโรปก็ได้นะ คือว่ามันโหลดอยู่วะ ออนไลน์ ยุโรป รัสเซียเอเชียเอาเอเชียไหม ไม่มีคนเลยเหรอว่ามัน bug วะ เนี่ยทำไมไม่เห็นเซิร์ฟเลยอะ ช่างมันแล้วกันนะเอาเป็นว่ามาเล่นออนไลน์ได้เนาะสามารถเล่นกับเพื่อนได้เดี๋ยวเราไปเล่นโหมด ธรรมดาดีกว่านะ เอาเป็นอะไรเดียตอนกลางคืนดีกว่าเนาะไปฮะเราจะซื้อแล้วก็บวก traffic free drive ไปด้วย นะครับเอา traffic traffic ด้วยจะได้มีรถขับตามเมืองนะ พี เอ พี ซี อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วถ้าเราไม่เอา traffic มาเดี๋ยวไม่มี เอ็น พี ซี นะไปฮะตุ๊กๆเรามาละในตัดด้วย ตุ๊กๆในตัดว่ะ บอกเลยว่าแรงกว่ารถคันเนี้ย โคตรแรงอ่ะไอ้ตุ๊กอ่ะ <laughs> แรงมากนะครับ บอกเลยว่าแซงได้หมด โคตรแรงอ่ะตุ๊กตุ๊กอ่ะโอ้ ก็สำหรับใครที่อยากดูว่ามีรถอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่าตัวเกมในนี้มีรถอะไรให้เราขับใช้บ้างครับ โอเคอ่าเวโฆษณาโอ้โหกูจะรู้อ่ะ โอเค เอ่อมีรถค่อนข้างเยอะนะ ใช้ดูเลยเพราะเราสามารถขับได้ทุกคันเลยนะเพราะเราซื้อแบบพรีเมียมมาแล้วนะ นี่บอกได้ว่าโหดมากนะครับ คันที่สวยมาเยอะนะแล้วก็ขับได้ด้วย ของขวัญนี่คืออะไรวะจะไปหากดนะเผื่อให้ดูโฆษณา ไม่กดหลอกให้กดของขวัญแล้วให้ดูโฆษณาด้วยเกมเนี้ย โอ้รถแบบสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะคุณดูดูดิโอ้คันนี้สวยมาก คันนี้คือเวอร์วังมาก นี่ครับ อาร์ สามสี่ ก็สามารถ เอาไปขับเล่นได้นะครับใครที่อยากขับคันนี้นะครับผม บอกเลยว่าสุดโหดนะเนี่ยซูปงซูเปอร์มีหมดเลยนะ อาร์ สามห้า ก็มีนะครับรถสปอร์ตเนี่ยโหดๆมีหมดอะมีฟอร์มูล่าด้วยปะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ให้ดูฟอร์มูล่าเดี๋ยวคลิปหน้าเราไปเล่นฟอร์มูล่าดีกว่า ถ้ามีนะไม่รู้จำไม่รู้ไม่ใช่หรือเปล่านะ ผมปรับกราฟิกไปอะไรเนี่ยขอดูดิ โฆษณาอีกแล้วอะไรวะเนี่ย โอเคมาแล้ว ผมก็ซื้อ ปิดโฆษณาไปแล้วนี่ทำไมมัน อ๋อนี่ไงใช่ไหม ดูกดซื้อพรีเมียมอันนั้นเหรอ ผมกดซื้อไปแล้วนะเว้ย ปรับภาพไป ultra อย่าลืมกด ultra เพราะแต่ว่ามัน มีโฆษณาขึ้นนะครับ โอเค มาทำดูต่อดีกว่านะครับ เอ่อ โอ้โห อู้ซุปเปอร์คาร์วันนี้ไงฟอร์มูล่า สุดท้ายแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาขับคันนี้เล่นกันนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่หน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบาย